สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู อัปเดตข่าวเชลซี ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข่าวแรกของวันนี้ ผู้ตัดสินในเกมเชลซีพบแอสตันวิลล่าเคยทำความผิดพลาดครั้งใหญ่ในเกมของสิงห์บลูฤดูกาลนี้ วันนี้มีประเด็นที่แฟนเชลซีเลี่ยงไม่ได้ต้องจับตามองก่อนเกมสำคัญในพรีเมียร์ลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ระหว่างเชลซีกับแอสตันวิลล่า นั่นก็คือเรื่องของผู้ตัดสินที่ถูกแต่งตั้งมาทำหน้าที่ในเกมนี้ และเป็นชื่อที่ทำให้แฟนสิงห์บลูจำนวนไม่น้อยรู้สึกไม่สบายใจ พรีเมียร์ลีกยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่า สจวต แอตเวลจะเป็นผู้ตัดสินในเกมวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม โดยมีคอนสแตนติน ฮัตซิดาคิส และอดัมนันเป็นผู้ช่วยผู้ตัดสิน ส่วน วี เอ อาร์ รับผิดชอบโดย พอล โฮวาร์ด เหตุผลที่ชื่อของแอดเวลถูกพูดถึงอย่างมาก เพราะเชลซีมีสถิติที่ไม่ค่อยดีนักเมื่อเขาลงทำหน้าที่ ผู้ตัดสินรายนี้คุมเกมของเชลซีไปแล้ว ยี่สิบหก นัด และสิงห์บลูส์ชนะได้เพียง เจ็ด เกมเท่านั้น นี่เป็นตัวเลขที่สะท้อนว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเชลซีกับแอดเวลไม่ได้ราบรื่นนัก ย้อนกลับไปในฤดูกาลนี้เอง แอดเวลเพิ่งทำหน้าที่ในเกมที่เชลซีเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด สองต่อ สอง เกมนั้นมีความหมายมาก เพราะหากเชลซีเก็บ สาม แต้มได้ พวกเขาจะขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีก แต่สุดท้ายต้องมาเสียประตูในช่วงท้ายเกมจากจังหวะทุ่มไกลที่มีข้อถกเถียงอย่างหนัก ประเด็นสำคัญคือ เชลซีเชื่อว่ามีจังหวะล้ำหน้าในจังหวะก่อนเกิดประตู แต่ไลน์แมนไม่ได้ยกธง และ วี เอ อาร์ ก็ไม่ได้เข้ามาแก้ไขการตัดสินในจังหวะนั้น ซึ่งหลังเกม มาร์ค คลาเทนเบิร์ก อดีตผู้ตัดสินชื่อดังของพรีเมียร์ลีก ออกมาให้ความเห็นอย่างชัดเจนว่า นี่คือข้อผิดพลาดครั้งใหญ่ และเป็นการตัดสินที่ควรถูกทบทวน นั่นทำให้ชื่อของแอดเวลถูกผูกโยงกับคำว่าความผิดพลาดในเกมของเชลซีทันที และยิ่งทำให้แฟนบอลกังวลมากขึ้น เมื่อรู้ว่าเขาจะกลับมาคุมเกมสำคัญอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม หากมองอย่างเป็นธรรม เชลซีเองก็ไม่สามารถโยนความผิดทั้งหมดให้ผู้ตัดสินได้ เพราะตลอดฤดูกาลนี้ ปัญหาที่เห็นชัดคือเรื่องของระเบียบวินัยทั้งในสนามและข้างสนาม เกมกับนิวคาสเซิลที่เสมอ สองต่อ สอง เทรโวชาโลบาก็รอดพ้นจากการเสียจุดโทษในจังหวะที่หลายฝ่ายมองว่าเชลซีโชคดี นอกจากนี้ เอนโซ มาเรสกาเองก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีนักจากพื้นที่เทคนิค จนสุดท้ายต้องติดโทษแบน ไม่สามารถคุมทีมข้างสนามได้ในเกมพบแอสตันวิลล่า ซึ่งตรงนี้ถือเป็นความเสียหายเชิงแท็กติกไม่น้อย เพราะเกมนี้คือการเจอกับทีมที่กำลังอยู่ในกลุ่มหัวตารางโดยตรง เกมนี้จึงเป็นบททดสอบ สอง ชั้นของเชลซี ชั้นแรกคือการรับมือกับแอสตันวิลล่าที่มีความแข็งแกร่ง มีระบบชัดเจน และเล่นเกมสวนกลับได้อันตราย ส่วนชั้นที่ สอง คือการควบคุมอารมณ์และสมาธิ ไม่เปิดช่องให้การตัดสินของผู้ตัดสินกลายเป็นประเด็นมาบดบังผลงานในสนาม สิ่งที่เชลซีหวังมากที่สุดคือ เกมนี้จะถูกพูดถึงด้วยฟุตบอลไม่ใช่เสียงนกหวีด เพราะหากเชลซีต้องการลดช่องว่างกับ สาม อันดับแรก พวกเขาจำเป็นต้องโฟกัสกับสิ่งที่ควบคุมได้ นั่นคือฟอร์มการเล่น วินัยในทีม และการจบสกอร์ในช่วงเวลาสำคัญ
ข่าวต่อไป ริส เจมส์กำลังจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อแผนการย้ายทีมของเชลซีในปี สองพันยี่สิบหก ข่าวนี้เป็นข่าวเชิงโครงสร้างทีมที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับเชลซี ในระยะสั้น เชลซีแทบจะไม่มีความเคลื่อนไหวในตลาดเดือนมกราคม เนื่องจากสโมสรได้ปรับขุมกำลังไปมากแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เมื่อมองไปข้างหน้า ตลาดซื้อขายรอบถัดไป โดยเฉพาะซัมเมอร์และปี สองพันยี่สิบหก เชลซีเตรียมขยับตัวอย่างจริงจังอีกครั้ง เราทราบกันแล้วว่า แนวรุกของเอนโซ มาเรสกากำลังจะได้เสริมความสดใหม่ เมื่อทั้งเอมานูเอล เอเมกาและเจโอวานี เควนดาเตรียมเข้าร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่แนวรุกไม่ใช่พื้นที่เดียวที่เชลซีมองว่ายังไม่สมบูรณ์ ประเด็นสำคัญอยู่ที่แดนกลาง และจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือการที่เชลซีต้องขยับริส เจมส์ไปเล่นในตำแหน่งกองกลางช่วงหลัง ต้องยอมรับว่าเจมส์ทำผลงานได้ดีในบทบาทนี้ เขามีคุณภาพทั้งการครองบอล การผ่านบอล และความเข้าใจเกม แต่คำถามคือ นี่ควรเป็นทางออกระยะยาวของเชลซีหรือไม่ คำตอบจากฝั่งสโมสรดูจะชัดเจนขึ้น หลังแมตต์ลอ นักข่าวสายเชลซีจาก The Telegraph เผยแพร่ผ่านพอดแคสต์ London is Blue ว่าเชลซีกำลังวางแผนเซ็นสัญญากองกลางคนใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อไม่ให้มาเรสกาต้องถูกบังคับให้ใช้แบ็คขวาไปเล่นเป็นกองกลางอีก ลออธิบายตรงไปตรงมาว่า หากทีมต้องใช้แบ็คขวาเล่นเป็นกองกลางอยู่เรื่อยๆ นั้นสะท้อนชัดว่าทีมยังขาดกองกลางที่เหมาะสม และมันไม่สามารถเป็นวิธีแก้ปัญหาในระยะยาวได้ ไม่ว่าจะมองว่าฟอร์มของเจมส์ในแดนกลางดีแค่ไหนก็ตาม เหตุผลที่เจมส์ต้องถูกขยับตำแหน่ง เกิดจากปัจจัยหลายอย่าง ทั้งอาการบาดเจ็บของโรเมโอลาเวีย ดาริโอ เอซูโก รวมถึงการติดโทษแบนของมอยเซส ไคเซโด สถานการณ์บังคับให้มาเรสกาต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุด เจมส์เองก็ยินดีช่วยทีม และไม่เคยปฏิเสธบทบาทในแดนกลาง แต่ในมุมของสโมสร เชลซีต้องการเห็นเขากลับไปประจำการในตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาสามารถสร้าง Impact ได้มากที่สุด ทั้งเกมรุก เกมรับ และความเป็นผู้นำ โดยปัจจุบันตำแหน่งนี้มีมาโลกุสโตยึดอยู่ เมื่อมองไปที่เป้าหมายเสริมทัพ มีชื่อของเอเลียตแอนเดอร์สันจาก Nottingham Forest ถูกพูดถึงอย่างจริงจัง มีรายงานว่ามาเรสกาชื่นชอบสไตล์การเล่นของกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้ แต่ค่าตัวน่าจะสูงมาก อีกชื่อหนึ่งคือ อายุบบูอัดดี ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีจากลิว ที่กำลังได้โอกาสในทีมชุดใหญ่ และเข้าข่ายโปรไฟล์ที่เชลซีชื่นชอบ คืออายุน้อย พัฒนาได้ และเหมาะกับแผนระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม สัญญาณชัดเจนมากว่าเชลซีต้องการกองกลางคนใหม่ เพื่อปลดล็อกบทบาทของริสเจมส์และให้เขากลับไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุด สุดท้ายแล้วสำหรับเชลซี สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ตำแหน่งของเจมส์ แต่คือการมีเขาอยู่ในสนามอย่างสม่ำเสมอ และหากการเสริมกองกลางใหม่ ช่วยรักษาความสมดุลของทีม และถนอมร่างกายกัปตันทีมได้ นั้นอาจเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดของสโมสร ในยุคของเอนโซ มาเรสกา
ข่าวต่อไป เหตุผลที่เอเลียต แอนเดอร์สันอาจปฏิเสธการย้ายไปเชลซี พร้อมเปิดเผยปัญหาของเอนโซ มาเรสกา มีอีกหนึ่งชื่อในตลาดนักเตะที่แฟนเชลซีกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด และอาจกลายเป็นดีลใหญ่ในอนาคต นั่นคือเอเลียต แอนเดอร์สัน กองกลางฟอร์มแรงของ Nottingham Forest และทีมชาติอังกฤษ ซึ่งมีรายงานว่าได้รับความสนใจจากเชลซีอย่างจริงจัง ตลอด สิบสอง เดือนที่ผ่านมา แอนเดอร์สันพัฒนาฝีเท้าขึ้นอย่างชัดเจน เขาไม่ได้เป็นเพียงกองกลางพลังงานสูง แต่ยังเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายบทบาท ทั้งเบอร์ หก เบอร์ แปด และสามารถขยับไปเล่นกึ่งรุกได้ นี่คือจุดที่ทำให้เอนโซ มาเรสกาประทับใจเป็นพิเศษ ในเชิงโครงสร้างทีม โปรไฟล์ของโมยเซส ไคเซโด และเอนโซ เฟอร์นันเดส แตกต่างกันมาก การมีกองกลางที่สามารถเชื่อมสองบทบาทนี้เข้าด้วยกัน ถือเป็นสิ่งที่เชลซีขาดอยู่ และแอนเดอร์สันถูกมองว่าเป็นคำตอบในระยะยาว แม้แต่เจมี่ คาราเกอร์ยังเลือกแอนเดอร์สันแทนไคเซโดในทีมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลของเขา ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผลงานของนักเตะรายนี้ได้รับการยอมรับในวงกว้าง อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะมีเหตุผลสำคัญที่อาจทำให้แอนเดอร์สันตัดสินใจปฏิเสธการย้ายมาเชลซี ประเด็นแรกคือ ความไม่แน่นอนในตำแหน่งผู้จัดการทีม ตามรายงานของเดวิด ออนสตีน แอนเดอร์สันต้องการย้ายไปอยู่กับสโมสรที่มีความชัดเจนในเรื่องผู้จัดการทีม และทิศทางของโครงการในระยะกลางถึงยาว ซึ่งเชลซียังไม่สามารถมอบความมั่นใจตรงนี้ได้เต็มที่ในเวลานี้ ออนสตีนให้สัมภาษณ์กับ เอ็น บี ซี Soccer Sport ว่า หลายสโมสรยักษ์ใหญ่ รวมถึงเชลซี อยู่ในวงจรของความไม่แน่นอนเกี่ยวกับผู้จัดการทีม และนักเตะระดับแอนเดอร์สันจะให้ความสำคัญกับประเด็นนี้อย่างมาก โดยเฉพาะในช่วง หก เดือนข้างหน้า ซึ่งจะเป็นช่วงชี้ขาดก่อนตลาดซัมเมอร์ สถานการณ์ของมาเรสกายิ่งซับซ้อน เมื่อมีข่าวเชื่อมโยงว่า เขาอาจถูกทาบทามจากแมนเชสเตอร์ซิตี้หากเป๊ปกวาดิโอลาตัดสินใจอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์ อีกทั้งยังมีรายงานถึงความขัดแย้งบางประเด็นกับผู้บริหารระดับสูงของเชลซี ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของความมั่นคงที่นักเตะใหม่มองหา อีกประเด็นที่อ่อนไหวไม่แพ้กัน คือแผนการเสริมทัพของเชลซีเอง มีรายงานว่าเชลซีกำลังพิจารณาการเคลื่อนไหวที่ไม่เป็นที่นิยม นั่นคือการขายเอนโซ เฟอร์นันเดส เพื่อเปิดทางและงบประมาณให้กับการคว้าตัวแอนเดอร์สัน นักเตะแชมป์โลกวัย ยี่สิบสาม ปี เป็นแกนหลักของทีมแทบทุกเกม นับตั้งแต่มาเรสกาเข้ามาคุมทีม และการปล่อยเขาออกไปอาจสร้างแรงกระเพื่อมทั้งในห้องแต่งตัวและบนอัฒจันทร์ ในมุมของมาเรสกา นี่อาจเป็นการตัดสินใจที่สวนทางกับแนวคิดฟุตบอลของเขา เพราะเอนโซคือศูนย์กลางการขึ้นเกม และเป็นผู้เล่นที่เข้าใจระบบมากที่สุดคนหนึ่ง แม้จะมีอุปสรรคเหล่านี้ แต่ต้องยอมรับว่าแอนเดอร์สันคือกองกลางที่มีคุณภาพสูง และกำลังจะมีบทบาทสำคัญกับทีมชาติอังกฤษในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ข้างหน้า การลงทุนกับนักเตะแบบนี้คือสิ่งที่เชลซีเคยทำมาแล้วในอดีต คำถามสำคัญคือ นี่จะสอดคล้องกับแนวทางการใช้จ่าย และการสร้างทีมในช่วง สิบสอง เดือนหลังหรือไม่ และเชลซีจะสามารถมอบความชัดเจนให้กับทั้งผู้จัดการทีม และนักเตะเป้าหมายได้หรือเปล่า สุดท้ายแล้ว ดีลของเอเลียตแอนเดอร์สันอาจไม่ได้ขึ้นอยู่แค่เรื่องเงินหรือศักยภาพของทีม แต่ขึ้นอยู่กับความมั่นคงของโปรเจกต์เชลซีในยุคของเอนโซมาเรสกาอย่างแท้จริง นี่คือทั้งหมดของอัปเดตข่าวเชลซีประจำวันนี้ครับ แฟนบอลสิงห์บลูอย่างคุณผู้ฟังมีความเห็นยังไงกันบ้างกับข่าวที่ผมเล่าไป คอมเมนต์ความเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ